1วันชุดเดียววิ่งร้อยงานไม่เกินจริงนะคะ กิจกรรมเยอะยิ่งกว่าโฆษณาเมืองไทยประกันชีวิตซะอีกสมกับพี่วูดดี้เป็น mentor รายการจีนสำสื่อต่างประเทศโปรโมทอัลบั้มเต็มมากกว่า 10 สำนัก ไหนจะเต้นกับดาว TikToker พูดคุยกับ influ ที่เห็นเห็นเนี่ยประมาณ 2 ประเทศแล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นก็เป็นพี่จีนนะคะ ครั้งนี้นะคะเป็นเวียดนามค่ะ คนนี้นะคะทุกคนลิลลี่ทุกคนเนี่ยต้องคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะ เธอคือไอรินค่ะอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่เวียดนามนะคะ ผู้ติดตามมากกว่า 10 ล้านคนค่ะ เคยฮือฮาไปครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่ทำแท่งไฟดาวให้ลิซ่าในงานแฟนมีต
Demi apa diajak ngomong? Fix hoki seumur hidup.
ซึ่งครั้งก่อนนะคะทำสวยขนาดที่ว่าลิซ่าขอเอากลับด้วยนะคะ และครั้งนี้นะคะเขาได้มีโอกาสไปในฐานะ influ นะคะ เพื่อทำคอนเทนต์ร่วมกับลิซ่าค่ะ ไอรินนะคะจึงทำแท่งไฟดาวขนาดยักษ์นะคะ เพื่อนำไปเซอร์ไพรส์ลิซ่าถึงกรุงเทพเลยค่ะ ซึ่งในคลิปนะคะ กว่าจะมาต่อมาเป็นแท่งไฟได้ครั้งนี้นะคะ มันยากลำบากมากเลยนะคะ ทุกคนได้โปรดไปดูคลิปเต็มในช่องของเขานะคะอ่ะจบ part แรกนะคะ ยังต้องมี part ต่อไปนะคะ ต้องรอดูนะคะว่าคลิปหน้าเนี่ยลิซ่าจะเห็นแท่งไฟยักษ์แล้วจะมี reaction แบบไหนนะคะ ต่อมานะคะไม่รอช้าค่ะคลิปก่อนนะคะเพิ่งถกเถียงกันไปเองว่าตกลงเนี่ยลิซ่าได้ทำผมสีใหม่หรือเปล่า เพราะว่าใส่ hood อยู่ตลอดเลย ล่าสุดนะคะน้องไปช้อปปิ้งในญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะมี fan meet แล้วไง แล้วก็มีคนนะคะบังเอิญเนี่ยถ่ายติดน้องมาได้นะคะ อยู่ในช็อปของวิเวียนเวสต์วูดนะคะ วันว่างๆของลิซ่าก็คือต้องช้อปปิ้งเท่านั้นค่ะทุกคน ตกลงนะคะ ผมสีเดิมแหละลิลลี่แยกย้ายเนาะลิลลี่คะเดือนนี้เดือนอะไรคะอย่าลืมนะคะว่านี่คือเดือนเกิดของลิซ่านะคะ ซึ่งทางบ้านเบสของลิซ่านะคะ ก็ได้มีการทำแคมเปญ challenge นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้โปรดปั่น stream แล้วก็ปั่นวิวนะคะ ให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะ เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับลิซ่านะคะ อย่าง Fuck Up the World บน Spotify นะคะ อยากให้ได้ 100 ล้าน stream ไวที่สุดนะคะ ตอนนี้ 28 ล้าน stream แล้ว ทุกคนได้โปรดพุ่งตัวไปที่ Spotify นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะแปะลิงก์ stream ไว้ตรงคอมเมนต์นะคะ ซึ่งหนูจัด playlist ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่กดเริ่มที่เพลงแรกนะคะ
Feedback เนาะ feedback ที่มาถึงตัวลิซ่าเป็นไงบ้างคะ
Feedback จากละครเหรอคะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ก็มีแต่คนชมว่าเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็มีแต่คนถามว่าน้องมุกเป็นคนดีใช่ไหม น้องมุกจะรอดหรือเปล่า หรือว่าน้องมุกเป็นอะไร
นางเอกนางเอก
อะไร
ต้องรอติดตาม
ต้องรอใช่
รอติดตามให้ดีครับทุกคนครับ
วันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ